เวลา 8:03 น.วันนี้ตามเวลาท้องถิ่นของกรุงลอนดอน สหราชอาณาจักร ซึ่งช้ากว่าเวลาประเทศไทย 6 ชั่วโมง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับเครื่องบินพระที่นั่งของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ TG 8886 เสด็จพระราชดำเนินถึงยังท่าอากาศยานลอนดอนสแตนสเต็ด โดยมีนายธานีทองภักดี เอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอน นายไซมอนไบรซ์ผู้แทนพระองค์สมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่ 3 แห่งสหราชอาณาจักรบริเตนใหญ่และไอร์แลนด์เหนือ นายไมเคิลจอห์นฮอลโลเวย์ผู้แทนพิเศษของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและการพัฒนาสหราชอาณาจักรเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ หลังจากมีพระราชปฏิสันถานกับผู้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จแล้ว ประทับรถยนต์พระที่นั่งซึ่งสถานเอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอนจัดถวาย เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมเดอะแลนด์มาร์คลอนดอนซึ่งเป็นโรงแรมที่ประทับ เวลา 10:13 น.เสด็จพระราชดำเนินถึงยังโรงแรมเดอะแลนด์มาร์คลอนดอน โดยมีนายณัฐพงศ์สิทธิชัย อัครราชทูต สถานเอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอน ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเรือ และรักษาราชการผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร สถานเอกอัครราชทูต ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบก ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารอากาศ และทำหน้าที่รองผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร สถานเอกอัครราชทูต พร้อมข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตและคู่สมรส รวมทั้งกรรมการบริหารโรงแรมเดอะแลนด์มาร์คลอนดอน พร้อมคณะผู้บริหารโรงแรม เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ การเสด็จพระราชดำเนินเยือนกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักรในครั้งนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จะทรงร่วมงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่ 3 และสมเด็จพระราชินีคามิลล่าแห่งสหราชอาณาจักร บริเตนใหญ่และไอร์แลนด์เหนือ ตามคำทูลเชิญของสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่ 3 โดยจะทรงร่วมงานพระราชทานเลี้ยงรับรองพระประมุข และผู้แทนของประเทศต่างๆ ณ พระราชวังบักกิงแฮม ในวันที่ 5 พฤษภาคม 2566 และจะทรงร่วมพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่ 3 และสมเด็จพระราชินีคามิลล่า ณ มหาวิหารเวสต์มินสเตอร์ ในวันที่ 6 พฤษภาคม 2566 ซึ่งการเสด็จพระราชดำเนินในครั้งนี้ นับเป็นการเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศอย่างเป็นทาง เวลา 8:03 น.วันนี้ตามเวลาท้องถิ่นของกรุงลอนดอน สหราชอาณาจักร ซึ่งช้ากว่าเวลาประเทศไทย